สวัสดีครับท่านผู้ชม Lama News ขอนำพาท่านผู้ชม มายัง สมรภูมิการสู้รบกัน ระหว่างกองทัพยู ระหว่างกองทัพรัสเซียกับกองทัพยูเครน ซึ่งเป็นการสู้รบกันในวันที่ หนึ่งพันเก้าสิบสาม มานำเสนอรายงานต่อท่านผู้ชมนะครับ ในวันนี้ แอดมินจะขอรายงาน เรื่องผลการสู้รบและก็เรื่องของการเมืองที่เกี่ยวกับ สงครามด้วยนะครับ สืบเนื่องมาจาก สินแร่ที่อยู่ ใต้ดินของยูเครนนะครับ ซึ่งมี แร่ที่สำคัญที่ชื่อว่าแร่เอิร์ธ ครับ เป็นที่ต้องการของ ประเทศมหาอำนาจ ทุกประเทศทั่วโลกเลยทีเดียว ที่ผ่านมาเจ้าตลาดเป็นญี่ปุ่นกับอเมริกานะครับ ที่ใช้ แร่เอิร์ธ เข้าไปเป็นส่วนประกอบของวงจรอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของชิป นะครับ ซึ่ง มีความสำคัญมากเป็น อย่างเช่น หมึกที่ใช้ เดินในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ญี่ปุ่น อเมริกาที่ผ่านมา นำเข้าจากจีนนะครับ ซึ่ง การจะขึ้นภาษีหรือว่าการจะ ทำอะไรกับ จีนทางด้านกีดกันทางการค้าเนี่ย อเมริกาก็มีปัญหาที่แร่แร่เอิร์ธตัวนี้นะครับ ญี่ปุ่นก็เหมือนกัน ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะหรือว่าใช้มาตรการเด็ดขาดกับจีนได้ ตอนนี้ พอรู้ว่ามี แร่เอิร์ธที่ยูเครนเนี่ยเป็นโอกาสที่สำคัญเลยครับ ซึ่งมีปริมาณที่ค่อนข้างมาก ทั้งญี่ปุ่นอเมริกาแล้วก็รัสเซียนะครับ ก็ อยากได้ แร่อยากได้สัมปทานแร่เอิร์ธตัวนี้เป็นอย่างมากนะครับ ส่วนรัสเซียนั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็ไม่อยากซื้อสัมปทาน อยากจะเข้ามายึดเอาเลยครับ ก็เลยใช้กองกำลังเคลื่อนเข้ามา ยึดยูเครนนะครับ พยายามจะยึดยูเครน แต่ว่าสถานการณ์ก็เปลี่ยนแปลงไป ส่วนทางสหรัฐอเมริกานะครับ ตอนนี้ รู้แล้วว่าทาง กองทัพรัสเซียนั้น หมดสภาพไปแล้วนะครับ อยากจะยุติสงคราม อยู่ ใจจะขาดนะครับ จึง ไม่ให้ความสำคัญกับ เรื่องของ กองทัพรัสเซียมากนัก จึงใช้โอกาสนี้ มาบีบยูเครนนะครับ จะขอสัมปทาน จากยูเครนฟรีนะครับ แลกกับความคุ้มครองทางการทหาร ที่อเมริกาจะ ส่งเข้าไปปกป้อง ผลประโยชน์ของอเมริกาเองนะครับ ซึ่งทาง ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็ รู้ เล่ห์เหลี่ยมของทรัมป์เป็นอย่างดีนะครับ จึงได้ ขอเวลาในการศึกษา ข้อเสนอของอเมริกา ในการประชุมกัน ใน อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งรัฐมนตรี ท่านหนึ่งได้มาเจรจากับทางยูเครน แต่ว่าทางยูเครนนั้น ก็ ยินดีที่จะให้สัมปทานกับ สหรัฐอเมริกานะครับ แต่ว่า เป็นการ ขายสัมปทานนะครับ ไม่ใช่ให้ฟรี ส่วน อเมริกาเมื่อได้รับสัมปทานไปแล้ว จะต้องปกป้องผลประโยชน์ของอเมริกาเอง อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเซเลนสกี้ก็ ทำถูกต้องนะครับ เรียกว่า รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของ พญาราชสีห์หรือว่าพญาอินทรีอย่างทรัมป์นะครับ ซึ่ง มีความ เก่งกาจทางด้านธุรกิจเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ ทาง ยูเครนเองตอนนี้ก็ได้ร่างข้อเสนอนะครับ เพิ่มเติม ที่จะ พูดคุยกับ อเมริกา ต่อไปนะครับ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ เกี่ยวกับเรื่องของสัมปทานแล้วก็ผลประโยชน์ ต่างๆที่จะ ได้ร่วมกันนะครับ ถ้า ให้ฟรีๆนี้ไม่มีแน่นอน ซึ่งทาง อเมริกาเองก็ จำเป็น ต้องซื้อสัมปทานจากยูเครนนะครับ อเมริกามีทางเลือกไม่มากนัก เพราะว่าถ้าขืนชักช้าแล้วแล้วก็ ญี่ปุ่นจะเข้าไป แทรกแซงแล้วก็ซื้อสัมปทานทันที เพราะว่าญี่ปุ่น ตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งของโลก นะครับ ที่ใช้ แร่เอิร์ธ ในการทำ หมึกพิมพ์วงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ สำหรับความ กังวล เกี่ยวกับสงครามเกี่ยวกับ กองทัพรัสเซียนั้นตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายลงไปมากแล้วนะครับ ซึ่งถ้าสหรัฐอเมริกาได้รับสัมปทานแล้วก็จะส่ง กองกำลังเข้ามาปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองอย่างแน่นอน หรือว่าถ้าอเมริกาไม่ได้รับสัมปทานหรือว่า หยุดการช่วยเหลือ ทางยูเครนก็ ทางยูเครนญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรปก็สามารถที่จะ ผนึกกำลังกันเพื่อที่จะ เอาชนะกองทัพรัสเซียในเวลานี้ได้นะครับ นะครับ <laughs> สำหรับ ผลของการสู้รบกัน ในวันที่ หนึ่งพันเก้าสิบสาม มีดังนี้นะครับ ทหารรัสเซียเสียชีวิต หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นาย บาดเจ็บ ห้าพันเก้าร้อย นาย รถถังถูกทำลาย เจ็ด คัน ยานยนต์ทางทหารถูกทำลาย เก้าสิบเอ็ด คัน ปืนใหญ่ถูกทำลาย ห้าสิบสี่ ระบบ โดรน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลำ จรวดหลายลำกล้อง ถูกทำลายเพิ่ม หนึ่ง อุปกรณ์พิเศษ ระบบป้องกันภัยทางอากาศด้วยนะครับ ถูกทำลายเพิ่ม หนึ่ง อุปกรณ์พิเศษ ถูกทำลายเพิ่ม สาม กระสุนปืนใหญ่ สามพัน นัด กระสุนปืนเล็ก หนึ่งแสน นัด จรวด อาร์ พี จี ห้าพัน ลูก น้ำมันเชื้อเพลิง สองแสน ลิตร เสบียงอาหาร หกสิบ ล้านบาท แล้วก็ รวม ยอดความเสียหายของกองทัพรัสเซีย ในวันที่ หนึ่งพันเก้าสิบสาม โดยประมาณ นะครับ เท่ากับ สิบห้าล้านสี่แสนห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองล้านสี่แสนบาทนะครับ โดยประมาณนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน สองร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านหกแสนบาทครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม กราบขอบพระคุณทุกคำติชม ครับสวัสดีครับ